สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส Facebook Marketing ในวิดีโอที่ 33 แล้วนะครับ ในวิดีโอ EP นี้นะครับ ก็จะตามสัญญาเลยก็คือผมจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของการกรองทักผีนะครับ 2 ชั้น ซึ่ง ตอนนี้ชั้นเดียวเอาไม่อยู่แล้วใช่ไหมครับ เพื่อนๆอาจจะเคยดูวิดีโอที่ผมสอนเกี่ยวกับเรื่องการใช้วิดีโอในการยิงไปก่อน เพื่อเอาไว้กรองเสร็จแล้วเอามาทำ custom นะครับแล้วก็ค่อยเอามายิง ad ข้อความเพื่อไปปิดการขายอีกครั้งหนึ่ง มาในวิดีโอ EP นี้นะครับ จะมาสอนยิง ad นะครับ โดยการใช้ระบบ sale page ซ้อน sale page แต่ก่อนที่เราจะไปเริ่มกันนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์หน้าจอก่อนนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าใจเกี่ยวเรื่องของระบบ funnel ก่อนนะครับ funnel เนี่ยมันก็เหมือนระบบการกรองน้ำครับ ประมาณนี้แล้วกัน สมมุติว่าไอ้ที่เข้ามาเนี่ยมันคือ traffic นะครับ หรือว่าจำนวนนะครับ จำนวนนะ ซึ่งใน trick วันนี้เนี่ย ง่ายๆเลยที่ผมจะอธิบายเพื่อนๆเข้าใจคือ เราจะใช้วิธีการคือยิง ad ด้วยวัตถุประสงค์นะครับจำนวนผู้เข้าชม แล้วเราจะเลือกปลายทางนะครับเป็น Instant นะครับ Experience แต่เราจะทำเป็น Instant ซ้อน Instant ครับ ก็หมายความว่าสมมุติว่าคนเข้ามา 100 คน อาจจะผ่าน Instant ที่ 1 ลงมาเหลือ Instant ที่2เนี่ย50 คน แล้วเราจะเอา 50 คนนี้มาทำ Custom Custom นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเมื่อเราทำ Custom แล้วเราจะเอา Custom นี้มายิง Ad Offer โดยใช้วัตถุประสงค์ข้อความครับ เพื่อนๆพอเข้าใจไหม funnel ประมาณนี้ถามว่าการใช้ funnel แบบนี้ดียังไงครับ เพราะแน่นอนมันกรอง 2 ชั้นไง เราสามารถเช็คได้ว่าคนเข้ามา 100 คนเนี่ยที่เห็นตัว Instant เราเนี่ยคลิกแล้วเหลือกรองแล้วเหลือกี่คน จากกรองแล้วเนี่ยเข้ามาแล้วใน Instant อันที่2แล้วยังไม่ซื้ออีกเนี่ย เหลืออีกกี่คน ก็เอาคนพวกนี้ที่มีความสนใจระดับมากๆแล้วเนี่ยเอามาทำ custom แล้วก็เอามายิง ad offer อีกทีหนึ่งเพื่อปิดการขาย นะครับพอจะ get นะครับ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพอจะ get นะโอเคเรามาเริ่มกันแบบง่ายๆเลยนะครับ วัตถุประสงค์แรกนะครับที่เราจะยิงกันนะ อันนี้เพื่อนๆเปิดตัวจัดการโฆษณาเข้ามาได้เลยนะครับ ตัวจัดการโฆษณาเข้าตรงนี้นะครับ หรือเข้าตรงนี้ก็ได้นะ สำหรับเพื่อนๆมือใหม่ผมแนะนำไปดูวิดีโอ EP แรกๆก่อนนะครับ trick นี้อาจจะงงๆสำหรับบางท่านที่ยังเป็นมือใหม่ แต่ผมเชื่อว่าคนที่เป็นมือเก่าหรือว่ามือเก่าเนี่ย ก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรแล้ว อันนี้ไม่จำเป็นต้องมี sale page นะครับ เราใช้ Instant ซ้อน Instant นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดสร้างครับ เลือกวัตถุประสงค์จำนวนผู้เข้าชมครับ จำนวนผู้เข้าชมนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรากดดำเนินการต่อ ยิงวัตถุประสงค์นี้วัตถุประสงค์เดียวนะครับ แล้วก็อาจจะเปิด CBO นะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยเผื่อเอาไว้โคนชุดโฆษณาเผื่อเอาไว้โคนพวก ชิ้นงานโฆษณาด้านในนะครับ เสร็จแล้วกดถัดไปครับ ตัวจำนวนผู้เข้าชมเนี่ยเราก็ยังคงเลือกเป็นเว็บไซต์ไว้นะ Dynamic เราปิดนะครับ ข้อเสนอเราปิดนะครับ กลุ่มเป้าหมายเซตไปได้เลยตามปกติเดี๋ยวผมจะลองเลือกกลุ่มเป้าหมายที่เลือกไว้สักตัวหนึ่งแล้วกัน สมมติว่าเลือกตัวนี้ จบนะครับตำแหน่งการจัดวางถ้าเป็นมือใหม่แนะนำเลือกอัตโนมัตินะครับจำนวนการคลิกลิงก์นะครับ แล้วแต่นะเลือกได้2อย่างคือจะเอาเป็นคนที่เข้าชม landing page ก็ได้ แต่ถ้าส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเลือกเป็นการเข้าชม landing page เพราะเราต้องการส่งคนไปยังตัว instant experience ถูกไหมครับ เสร็จแล้วเนี่ยเรากดถัดไปครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนนะครับเพจนิดนึงสมมติอันนี้เราเลือกเพจแล้วเลือก Instagram ที่เชื่อมกับเพจนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยผมจะเลือกเป็นเพิ่ม instant experience ครับ เพิ่ม instant experience ครับ ก็เพื่อนๆสามารถที่จะสร้างinstant experience ได้เลย instant experience ก็คือ Canvas นะครับ Canvas ของ Facebook ที่มีหน้าที่ในการทำหน้าที่เหมือน sales page นะครับสำหรับคนที่ไม่มีเว็บไซต์ แต่ว่าอยากจะยิงไปหาคนที่อยู่บนเว็บไซต์เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเช่าเว็บไซต์ไม่จำเป็นต้องติดพิกเซลก็ได้เราใช้ instant experience เนี่ยตัว Facebook ก็จะเก็บข้อมูลสามารถมาทำ custom ได้เหมือนกันนะครับ จะใช้ template ที่มีอยู่ก็ได้ หรือจะทำเป็น custom ก็ได้นะครับเดี๋ยวพูดนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่อง Instant แล้วกันนะครับ ซึ่งผมเคยทำวิดีโอเกี่ยวกับเรื่องนี้ไปพอสมควรแล้ว Instant นะครับ หรือว่าตัว Sale Page เนี่ยมันก็มีหน้าตาง่ายๆเลยคือมันจะเป็นหน้าแบบเรียงยาวลงมา โดยเราสามารถเลือกกำหนดองค์ประกอบได้ เช่น เราจะเอาวิดีโอขึ้นด้านบน เราก็เลือกวิดีโอมา1วิดีโอนะครับ สมมตินะครับ สมมติว่าผมเลือกเอาวิดีโอเนี้ยนะครับ อันนี้ผมก็จะต้องเลือกให้มันเป็นแบบว่าโชว์บน Facebook ได้นะครับ ก็ไป search Google ได้ว่าวิดีโอที่โชว์ในรูปแบบไหนสามารถโชว์แบบเต็มหน้าจอแบบนี้ได้นะครับ เวลาเรา render ออกมาเนี่ย เราก็เลือกไปเลยว่าเป็น 16:9 เป็น 1:1 อะไรอย่างเงี้ยครับ เสร็จแล้วผมอาจจะเพิ่มองค์ประกอบต่อไป อาจจะเป็นพวกรูปภาพ นะครับ อาจจะเป็นพวกรูปรีวิวหรืออะไรก็ว่ากันไปสมมติอันนี้ผมทำตัวอย่างให้ดูนะ แต่ว่าเอาจริงๆเพื่อนๆอาจจะต้องแบบไปใส่ข้อมูลเพิ่มเอาเองแล้วกันนะครับ อันนี้ผมใส่รูปไปนะ เดี๋ยวมันก็จะมีรูปโผล่นี้ ลูกค้าเนี่ยเวลาเขาคลิกที่ ad โฆษณาเราอะครับ มันก็จะเด้งเข้ามาที่ Instant ก็คือเหมือนเด้งเข้ามาที่หน้า sales page เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะเลื่อนลงเลื่อนลงเลื่อนลงไปเรื่อยๆ จนสุดท้ายเนี่ยมันจะไปจบด้วยเมนูปุ่มครับ แต่เดี๋ยวจุดไคลแม็กมันยังไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ ผมแนะนำว่าหลักๆในการออกแบบ sales page เนี่ยนะครับ มันจะต้องมีแคปชั่นขึ้นข้างบนก่อน อาจจะเป็นแคปชั่นถัดลงมาด้วยเป็นด้วยวิดีโอแคปชั่นเลือกเป็นกล่องข้อความนะครับ แบบนี้ สมมติว่าผมจะเอาข้อความขึ้นข้างบนผมก็เลือกแบบนี้เลย แล้วผมก็อาจจะเขียนเป็นแคปชั่นอะไรสักอย่างเช่นอันนี้พิมพ์มั่วๆไปก่อนนะครับ55สีพื้นหลังสีอะไรก็มีเวลาว่างเราก็ตกแต่งเอานะครับ ก็ไม่น่าจะเป็นปัญหาอะไร ก็เหมือนกับเราใช้พวก Microsoft Word นะครับอยากจะได้ตัวขีดตัวใหญ่ตัวอะไรก็เลือกเอาฟอนต์ก็เลือกเอานะครับอยากจะได้เป็นฟอนต์แบบไหน ตอนนี้ก็จะมีฟอนต์ให้เลือกประมาณนี้นะครับ สีพื้นหลังเราอยากได้เป็นสีแดงแบบนี้เพื่อให้มันเห็นชัดเสร็จแล้วเขาเลื่อนลงมาดูวิดีโอดูรูปเสร็จแล้วไปไหนต่อสมมติดูรูปเสร็จมีสินค้าให้เลือกเป็นแบบสไลด์ อาจจะมีเป็นรูปแบบหลายๆมุมแบบนี้เป็นต้นสมมตินะผมเลือกรูปนี้หนึ่งรูป แล้วก็รูปนี้สามารถใส่ลิงก์เว็บไซต์นะครับเพื่อให้เขาคลิกไปได้นะครับถ้าเกิดเรามีเว็บนะแต่ถ้าเราไม่มีก็ไม่จำเป็นต้องใส่นะครับ รูปนี้หนึ่งรูป เสร็จแล้วเนี่ยมันจะจบด้วยองค์ประกอบก็คือ จะจบด้วยองค์ประกอบปุ่มหรือบางคนอาจจะไปแท็กเข้าชุดสินค้าของร้านค้าก็ได้นะครับเช่นอันนี้ผมมีแคตตาล็อกอยู่แล้วซึ่งผมเคยสอนวิดีโอเซตไปแล้วนะครับว่าจะทำยังไงให้สินค้ามาโชว์ในตัว Instant Experience นะครับเห็นไหมเนี่ยอันนี้ผมเลือกมาหมดเลยครบทุกอัน แล้วก็จบด้วยเมนูปุ่มจุดไคลแม็กซ์อยู่ตรงนี้เลยครับที่เราจะทำเป็น Instant ซ้อน Instant นะครับเช่น เขาเลื่อนลงมาดูจนจบแล้วเราอาจจะใส่ไปเลยว่า สนใจ ข้างบนอาจจะเขียนเป็นแคปชั่นว่าโปรโมชั่น2แถม1สุดท้ายเราอาจจะจบด้วย สนใจคลิกตอนนี้คลิกสั่งซื้อ ตอนนี้ เอาไปเลย3แถม1ข้างบนเขียน2แถม1ข้างล่างเขียน3แถม1แล้วดูว่าเขาจะซื้อไหมถ้าเขาคลิกไปหน้า Instant ต่อไปก็เป็นรูปโปรโมชั่นก็ได้หรือเป็นอาจจะเป็นรูป LINE นะครับแล้วก็ให้คลิกที่รูปแล้วเด้งไปที่ LINE แล้วไปซื้อของหรืออาจจะเป็นรูป Facebook คลิกที่ Facebook แล้วเด้งเข้า m.me ก็ได้ครับแล้วแต่เพื่อนๆเลยก็คือเข้า inbox Facebook แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ซื้อเดี๋ยวเราไม่เป็นไรครับถ้าเกิดเขาไป Instant ที่2แล้วเนี่ยเขาไม่ซื้อเดี๋ยวเราเอาข้อมูลเนี้ยไปทำ custom แล้วไปยิง offer อีกทีหนึ่ง จุดไคลแม็กซ์มันอยู่ตรงนี้ครับเราจะไม่เลือกปลายทางเป็นเว็บไซต์นะครับแต่เราจะเลือกปลายทางเป็น Instant Experience อันที่2ครับ เราสามารถที่จะใส่ Instant Experience เนี่ยลงไปนะครับในช่องนี้ได้ อันที่2นะครับ เขาบอกว่าโฆษณา Instant Experience บน Instagram ไม่รองรับลิงก์ไปยัง Instant Experience อื่นๆงั้นผมจะต้องไปเปลี่ยนก่อน อันนี้เราสามารถเซฟไว้ก่อนได้นะครับแล้วเราจะต้องติ๊กไม่ไปโชว์บน Instagram เราก็สามารถที่จะกดบันทึกไว้ก่อนได้นะครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับด้านบนเราก็จะเลือกเป็นชื่อก่อนแล้วกัน ทดสอบ IN นะครับแล้วกดบันทึกไว้ก่อนก็ได้ อันนี้เราสามารถดึงไปใช้ไว้ได้นะครับ ถ้าจะเป็น Instant ซ้อน Instant มันจะโชว์บน Instagram ไม่ได้ตามที่เขาแจ้งนะเสร็จแล้วเดี๋ยวเรากดกระบาดออกไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ไปเลือก Instagram ก่อนว่าเราจะไม่โชว์บนตำแหน่ง Instagram นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้จะต้องติ๊ก Instagram ออก อันนี้ผมติ๊กออกเลยนะครับอะไรที่เป็นเกี่ยวกับ Instagram เอาออกหมดเลย เสร็จแล้วตรงนี้กลับมาใหม่ครับเลือก Instant เมื่อกี้เราเลือกเป็นทดสอบ IN ใช่ไหม อันนี้ผมเจออันที่เมื่อกี้ผมบันทึกไว้แล้วนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราลองมาใส่ดูนะครับ เวลาเราจะกดแก้ไขเนี่ยในเมื่อเราบันทึกไปแล้วนะครับให้เรากดสร้างซ้ำนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยกดบันทึกเป็นรายการใหม่ ไม่งั้นเนี่ยมันจะแก้อะไรไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมกดสร้างซ้ำขึ้นมานะครับ พอผมกดสร้างซ้ำขึ้นมาเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นเป็นสำเนาเนอะอ่านไหมตรงนี้เราจะแก้ได้แล้วเมื่อกี้ผมต้องใส่ลิงก์เว็บไซต์ไม่งั้นจะกดบันทึกแล้วก็กดเสร็จไม่ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราเลือกเป็น Instant Experience อันที่2ครับ คราวนี้เราก็ลองใส่ชื่อ Instant Experience ไปดู เห็นไหมคราวนี้มันจะสามารถลิงก์ไป Instant Experience อันต่อไปได้แล้ว ซึ่งเราจะต้องมี Instant Experience อย่างน้อย2อันนะครับเวลาเขาคลิกที่ปุ่มนี้มันก็จะเด้งไปที่ Instant Experience ที่ชื่อว่าทดสอบ 2020 เราเสร็จทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับใส่ปุ่มแล้วปุ่มตรงนี้จะต้องใส่ตัวอักษรไม่เกิน30ตัวอักษรนะครับอย่างนี้ซื้อ3แถม1คลิกตอนนี้เลย เมื่อเขาคลิกตอนนี้เสร็จปุ๊บเขาจะเด้งไปที่ Instant Experience อันที่2ครับ เสร็จแล้วเนี่ยให้เรากดบันทึกครับ แล้วก็กดเสร็จครับเป็นอันจบเพราะฉะนั้นผมให้เข้าใจลูปการทำงานแค่ง่ายๆแบบนี้ก่อนเห็นไหมพอเสร็จปุ๊บมันจะขึ้นหน้าแบบนี้กดเสร็จสิ้นครับ ก็จะเป็นอันเรียบร้อยคราวนี้เราก็จะมีหน้าที่คือเซตรูปก่อนที่จะคลิกเข้า Instant เช่นเราอาจจะทำรูปเป็นอัตราส่วน1ต่อ1ขึ้นมาแบบนี้ซึ่งผมเคยสอนไปแล้วใช้เป็นอัตราส่วน 1080 คูณ 1080 แล้วก็ใส่เป็นตัวอักษรบนรูปไปเลยโดยเน้นพวกแคปชั่นหรือจุดแข็งหรือจุดขายหรือการแก้ปัญหาหรือการขยี้ปัญหาลูกค้าไปเลยนะครับอย่างอันเนี้ยผมเขียนไปเลยเปิดรับตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศเปิดบิล300แพ็คฟรีจัดส่งเห็นไหมครับ อันนี้มันจะไม่โชว์บน Instagram Explorer นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูนะ ถ้าจะใช้เป็น Instant ซ้อน Instant นะครับตำแหน่งการจัดวางจะไม่สามารถโชว์บน Instagram ได้ไหมครับผมจะต้องมาติ๊กออกก่อน อะไรที่เป็น Instagram ต้องติ๊กออกให้หมดเลยนะครับไม่งั้นจะไม่สามารถทำเป็นระบบ กรองผี2ชั้นได้ เสร็จแล้วเซตทุกอย่างเรียบร้อยแล้วกดเผยแพร่ครับเป็นอันเสร็จเพราะฉะนั้นผมอยากให้เข้าใจ loop ก่อนนะ loop ที่1คือเราสร้าง Instant ขึ้นมาก่อนอันหนึ่ง loop ที่2นะครับทำ Instant อันที่2ขึ้นมา Instant อันที่2เนี่ยเน้นไปเลยเป็นพวกโปรโมชั่น คลิกตอนนี้3แถม1ซึ่ง Instant อันที่1อาจจะเขียนเป็น2แถม1 1แถม1นะแต่ Instant อันที่2เนี่ยให้ build ให้มากกว่าอันที่1ถ้าเขาซื้อก็คือจบ แต่ถ้าเขาไม่ซื้อเราจะวนมากรองที่3ครับก็คือเราจะเอารายชื่อคนที่ไม่ซื้อเนี่ยแล้วคลิกมาอันที่2เนี่ยเอาไปทำ custom ต่อ สมมุตินะครับเดี๋ยวผมกดเผยแพร่ไปก่อนนะ สมมุตินะครับอันนี้ยิงให้ดูจริงๆเลย พอผมยิง ad ตัวนี้ไปสักระยะหนึ่งสมมุติว่าอาจจะยิงไปได้สัก7วัน10วัน15วันแล้วเริ่มรู้สึกว่าเรามีข้อมูลเพียงพอแล้วนะครับ เราน่าจะมีข้อมูลลูกค้าเพียงพอแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆนะครับมาที่เมนูเครื่องมือทั้งหมด แล้วมาที่เมนูกลุ่มเป้าหมายครับ หาเมนูกลุ่มเป้าหมายนะครับ พอเราหาเมนูกลุ่มเป้าหมายเสร็จปุ๊บเราก็จะต้องมาสร้าง Custom Audience ก็กดคลิกที่สร้างกลุ่มเป้าหมายที่กำหนดเองนะครับแล้วเลือกเป็น Instant Experience นะครับแค่นี้เอง แล้วก็ ถ้าเป็นผมนะครับผมจะไม่เลือกแค่ Open นะผมจะเลือกคนที่คลิกลิงก์นะครับใน Instant Experience มันก็จะกรองคนที่แค่ Open แล้วก็เลือกเพจที่เราทำการยิงโฆษณานะ Instant ตัวที่เราจะเลือกเราจะต้องเลือกตัวที่2นะครับเราจะไม่เลือกตัวที่1เราจะเลือกตัวที่2นะครับก็คือตัวเมื่อกี้ที่ผมสร้างไว้ก็คือตัว ทดสอบ2020นะครับ เราจะต้องเลือก Instant ตัวนี้โดยส่วนใหญ่หลักๆแล้วเนี่ยผมจะเอา 30-60 วัน ก็คือลูกค้าที่เข้ามาใน Instant ตัวที่2เนี่ยใน30วันย้อนหลังเดี๋ยวผมจะเอามาทำ Custom แล้วผมจะยิง ad ข้อความส่ง offer ดีๆไปปิดการขายคนเหล่านี้อีกรอบหนึ่งนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใส่ไปเลย Canvas 30 วัน เป็นต้นแล้วก็กดสร้างกลุ่มเป้าหมาย ก็ประมาณนี้แล้วที่เหลือก็รอทาง Facebook เนี่ยมัน generate ขึ้นมา กลุ่มเป้าหมายเนี่ยถ้าเกิดว่ามันต่ำกว่า1,100ก็ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรนะครับเพราะกลุ่มคนเหล่านี้จะเป็นคนที่สนใจสินค้าเราจริงๆ ต้องบอกแบบนี้ก่อนว่า trick นี้จะได้ผลก็ต่อเมื่อเรากล้าอัดเงิน กับ ad ตัวแรก ad ตัวแรกก็คือ ad จำนวนผู้เข้าชมนะครับเพื่อให้คนเนี่ยมันเข้ามาหรือว่า traffic เนี่ยมันเข้ามามากที่สุดถ้า traffic ตัวเนี้ยเข้ามามากเมื่อไหร่เมื่อไหร่เมื่อไหร่ custom ตรงเนี้ยก็จะเยอะขึ้นเท่านั้น แล้วหลังจากนี้ทำยังไงต่อครับคราวนี้เราก็มาสร้าง ad ปกติเลยก็คือเราก็มาที่ตัวการโฆษณาอีกรอบหนึ่งสร้าง ad ขึ้นมาเป็นตัวที่2นะครับแล้วเลือกเป็นวัตถุประสงค์ข้อความครับ แต่ว่าเราจะเลือกเป็น custom ของคนที่เข้ามาใน Instant อันที่2คราวนี้เราก็ยิง ad ไปปิดเลย จะยิงเป็นแบบปกติหรือเร่งความเร็วก็ได้นะครับถ้าคนไม่ซีเรียสก็อาจจะยิงปกติก็ได้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกเป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราเนี่ยสร้างขึ้นมาใหม่กำหนดเองก็คือเราเลือกเป็น กลุ่มเป้าหมาย Canvas 30 วันเห็นไหมครับเราก็จะได้คนที่ เข้ามาใน Instant อันที่2แล้ว เราก็อาจจะกรองด้วยช่วงอายุเอาแค่นั้นพอแต่ไม่ต้องใส่ความสนใจนะครับแล้วก็ใส่ภาษาเป็นภาษาไทยให้เรียบร้อยเสร็จแล้วเนี่ยเรากดถัดไปเราทำ ad เป็น offer ดีๆก็ได้อาจจะเป็นโปรโมชั่นตอนนี้4แถม1ไปเลยอันนี้อาจจะดียิ่งกว่าเพราะว่าเขาเข้าไปถึง2 instant แล้วเนี่ยแต่เขายังไม่ซื้อถ้าอย่างนั้น offer อันนี้ก็ต้องดีกว่า instant อันที่2นึกภาพออกใช่ไหมครับ แล้วเราก็สร้าง ad ทำเป็นรูปภาพขึ้นมา ถ้าคุณเห็นรูปนี้อยู่คุณกดสั่งซื้อตอนนี้เอาไปเลยครับโปรโมชั่น4แถม1เสร็จแล้วกดเผยแพร่ จะกดเร่งความเร็วก็ได้นะครับเพราะว่ากลุ่มเป้าหมายเรามันไม่เยอะ ผมแนะนำอาจจะไปเปิดฟังก์ชันเร่งความเร็วก็ได้เพื่อที่จะยิงไปปิดคนเหล่านี้อีกทีหนึ่ง ถ้าเพื่อนๆใช้วิธีนี้และเข้าใจรูปของการออกแบบ funnel เนี่ยมันจะลดผีได้เยอะเลยครับคือผมต้องอธิบายหลักการทำงานของผีก่อนนะหลักๆแล้วเนี่ย Facebook มันจะนำส่ง ad ของเราครับไปหาคนที่มีแนวโน้มผมย้ำว่ามีแนวโน้มนะจะคลิกหรือเปิดข้อความเพราะฉะนั้นมันไม่ได้สนใจนะว่าคนเหล่านั้นเนี่ย จะเป็นคนที่สนใจจริงๆหรือเปล่าขอให้แค่คลิกข้อความมันกินเงินเราได้แล้วเพราะฉะนั้น Facebook มีหน้าที่คือหาผีให้เรา เราก็มีหน้าที่คือ เราจะต้องกรองผีเหล่านั้นออกไปก็คือต้องมาออกแบบ funnel แบบนี้ครับถ้ากรองชั้นที่1มันไม่ได้ก็มากรองชั้นที่2ชั้นที่3ก็ว่ากันไปนะฮะลองเอาวิธีนี้หรือกระบวนการนี้ไปดู ลองดูครับลองดูผมว่าอันเนี้ยจะช่วยเพื่อนๆในการกรองคนหรือเพื่อนๆจะเปลี่ยน instant อันที่1เป็นพวกวิดีโอก็ได้นะครับทำได้เหมือนกันวัดค่าจากคนที่ดูวิดีโอจบก็ได้ก็ลองดูครับก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้น่าจะทำให้เพื่อนๆเกิดไอเดียมากขึ้นนะครับก่อนจากกันนะครับผมฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับช่องทางที่1ก็จะเป็น Channel Nattawut Puphet นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยและที่สำคัญอย่าลืมคอมเมนต์คำว่าขอบคุณขอบคุณขอบคุณด้วยใครยังไม่เคยใช้เทคนิคนี้นะครับก็พิมพ์บอกกันได้แล้วกันนะครับว่าเฮ้ยยังไม่เคยเลยเป็นไอเดียที่ดีมากนะครับ ช่องทางที่2นะครับจะเป็น Line @nattawut854 นะครับใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับก็ไป follow ได้เลยเวลามีคลิปใหม่ของ Broadcast ให้ได้เรียนก่อนเวลามีพวกคอร์สที่ผมจะเปิดนะครับเป็นรอบๆไปเนี่ยท่านก็จะรู้ก่อนนะครับ แล้วก็ตอนนี้ผมณวันที่อัดวิดีโอนะแต่ถ้าเลยไปแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับวันที่ 18-19 กันยานี้นะครับจะมีเป็นคอร์สไลฟ์สดในกลุ่มปิดของผมนะที่ผมประชาสัมพันธ์ไว้เลยนะเพราะว่าเป็นคอร์สครั้งสุดท้ายของปีแล้วถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจทักไปที่ Fanpage Nattawut Puphet นะครับ Fanpage Nattawut Puphet จะขึ้นต้นด้วยภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด See First ให้ด้วยนะครับก็เข้ามาแล้วอย่าลืมอ่านปักหมุดด้วยนะถ้าไม่อยากโดนแบนนะครับเสร็จแล้วช่องทางที่ 4นะครับก็จะเป็นในส่วนของ Facebook ส่วนตัวนะครับ Nattawut Puphet แบบนี้ ถ้าไม่อยาก add friend ก็ follow เอานะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนไม่เต็มตอนนี้เพื่อนผมคัดออกไปเยอะเลยเป็นพันเลย ก็ add friend มาได้นะครับ ก็มีอะไรมาพูดคุยกันนะครับ ถ้าเห็นข้อความก็จะพยายามตอบให้ได้ทุกคนแล้วกัน แต่ถ้าไม่เห็นก็แสดงว่าข้อความเหล่านั้นไปตกในกล่องสแปมหรือเป็นข้อความที่ผมไม่อยากตอบก็อย่าโกรธผมเลยนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามหวังว่าทริคนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ สวัสดีครับ